Wheel Drive นะครับ ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน Full Set ของ Iron Man นะ ของแต่งมูลค่ารวมประมาณเกือบ สามแสน เลยทีเดียว พาดูด้านล่างนิดนึง ดูด้านบนอาจจะไม่เห็นนะครับว่าตัวนี้เนี่ยใส่กันแข็งเพิ่มเข้ามาให้นะครับนี่เหล็กที่แบบว่าเป็นเหล็กบังด้านล่างนะครับ ช่วงล่างเวลาที่ลุยเนี่ยก็จะแบบว่าไม่มีเศษหินเศษอะไรเข้าไปโดนช่วงล่างด้านล่างนะครับ เขาเรียกกันแข็งนะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท สวัสดีครับ วันนี้ผมไมบอยนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้มาพร้อมกับรถสายลุยนะครับ ใครที่เป็นสายออฟโรดต้องการรถที่แบบแต่งมาเต็ม full set แบบนี้นะครับ วันนี้นานๆมีมาทีนะ แต่วันนี้มีมาแล้ว แล้วก็บอกเลยว่ามีคันเดียวนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดคันนี้ขายไปแล้วเนี่ยมาแล้วแบบว่าอยากได้รุ่นแบบนี้อีก แต่งแบบนี้อีกเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับ เว้นแต่แต่งให้ใหม่เลยนะ วันนี้ TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด V โฟร์ Wheel Drive นะครับ ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน Full Set ของ Iron Man นะ ของแต่งมูลค่ารวมประมาณเกือบ สามแสน เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่งอะไรมาบ้าง มูลค่าเท่าไหร่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะ ชัดเจนเลยก็คือกันชนหน้านะ กันชนหน้าเหล็กบูบาตัวนี้เป็นแบบมีเขา ตัวนี้มูลค่าอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เฉพาะกันชนหน้าตัวนี้นะ แล้วก็แต่งเสริมมาด้วยสปอตไลท์คู่หน้านะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วตัวนี้ สอง ดวงนะครับ ดวงละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะรวมก็ หมื่นเอ็ดพัน นะครับ สอง ดวงแล้วก็ฝาครอบตัวนี้ที่แต่งมาเพิ่มนะ ตัวนี้ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ของ Iron Man เหมือนกัน เจ็ดร้อย บาท ช่วยในการ เอ่อ เวลาอยู่ในหมอกนะครับ จะช่วยตัดหมอกได้ดีขึ้นนะ แล้วก็วินนะครับ วินตัวนี้เป็นวินขนาด เก้าพันห้าร้อย ปอนด์นะครับ เก้าพันห้าร้อย ปอนด์ แล้วก็เป็นเชือกแบบ เอ่อ เป็นแบบเชือกนะ ไม่ใช่แบบสลิง เป็นแบบเชือกนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ฝาครอบด้านหน้าตัวนี้ เฉพาะฝาครอบตรงวินนะครับ ก็ สองพันแปดสิบ บาท โอเค เรียกได้ว่าของแต่งทุกอย่างนะครับ เป็นของแต่งที่ใช้เงินต้องต้อง แบบว่ามันมีมูลค่านะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของที่แบบว่า no name นะครับ นี่ก็แบรนด์อย่าง Iron Man นะครับ และซึ่งของผมนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีก็เป็นตัวแทนจำหน่าย Iron Man สี่คูณสี่ เช่นกันนะ เผื่อใครสนใจชิ้นไหนอยากสั่งเนี่ยก็ มาสั่งกับผมได้นะครับ แต่อันเนี้ยคือคันนี้จัดมา full set Iron Man หมดเลย ด้านข้างตัวนี้นะครับ side rail side rail ตัวนี้ที่ต่อมาจนถึงบันไดข้างบันไดข้างเหล็กตัวนี้นะ ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ หมื่นแปดพัน ตัวนี้ก็ป้องกันนะครับ เวลาขับเข้าป่าอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ให้เราไปเบียดกับต้นไม้หรืออะไรเนี่ย ก็จะมีเหล็กตัวนี้บังไว้ ก็จะไม่ถึง สีตัวรถนะครับ ไม่ใช่แค่ภายนอกนะครับ นอกจากนี้แล้วช่วงล่างนะครับ ก็อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนคอยสปริงเป็นชุด Iron Man เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นโฟมเซลล์ยก สอง นิ้วนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็น คอยสปริงนะครับ โช้คแล้วก็ปีกนกปรับองศา รวมแล้วชุดนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ และยังไม่พอ ถ้าคุณเป็นสายออฟโรดเนี่ย คุณจะรู้อยู่แล้วว่ายางที่เหมาะที่สุดในการ ใช้ออฟโรดนะครับก็คือ บี เอฟ Goodrich All Terrain ตัวนี้เลย ต้องตัวนี้นะ ถึงจะหล่อถึงจะจบ มาพร้อมกับแม็กเมโทดนะครับ แม็กเมโทดวงหนึ่งอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับ สี่วงก็ สามหมื่นสองพัน ยาง บี เอฟ Goodrich All Terrain นะครับ เส้นหนึ่งตกประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคันนี้แต่งมาสุดจริงๆ อ่ะ พาดูด้านล่างนิดนึง ดูด้านบนอาจจะไม่เห็นนะครับว่าตัวนี้เนี่ยใส่กันแข็งเพิ่มเข้ามาให้นะครับ นี่เหล็กที่แบบว่าเป็นเหล็กบังด้านล่างนะครับ ช่วงล่างเวลาที่ลุยเนี่ยก็จะแบบว่าไม่มีเศษหินเศษอะไรเข้าไปโดนช่วงล่างด้านล่างนะครับ เขาเรียกกันแข็งนะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท โอเค มาดูกันด้านข้างต่อนะครับ ด้านบนก็ สำหรับสายแคมปิ้งนะครับ ถ้าต้องการติดเต็นท์เพิ่ม หรือว่าติดกล่องเก็บของนะครับ ตัวนี้เราก็มีคานขวางมาให้นะครับ ตัวนี้มูลค่าประมาณหมื่นกว่าบาท เฉพาะคานขวางตัวนี้นะ เรียกได้ว่าพร้อมลุยจริงๆสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันหน่อย ในส่วนตัว สองจุดแปด four wheel drive นะครับ ภายในก็จะให้มาเป็นสีนี้เลย จะออกแบบ สีแบบน้ำตาลครีมๆนะครับ ให้ feel แบบรถยุโรปนะ เหมือน บี เอ็ม ประมาณนี้ ก็จะมี เบาะภายในที่เป็นสีแบบนี้นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นกันคู่หน้าเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้รุ่นท็อปสุด นะครับ อ่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็ตัวเบาะเช่นกัน ตัวเบาะเนี่ยคือ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ก็คือ ไม่มีร่องรอยขาดชำรุด เพราะว่าใช้อย่างแรกคือใช้งานน้อยด้วย อย่างที่สองคือเป็นรถที่เอาไว้ลุยนะครับ ไม่ค่อยได้แบบว่า ไปไปกันหลายคนนะ ส่วนใหญ่ก็ไปแค่แบบ สองสาม คนอะไรอย่างนี้ เบาะหลังก็เลยแบบสวยมาก เบาะหน้าก็ไม่ขาดนะครับ อ่ะ ทีนี้ ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดประตูท้ายไฟฟ้า นะ ประตูท้ายไฟฟ้าและนอกจากเรื่องการตกแต่งที่เป็นออฟโรดแล้วในเรื่องของความสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ หุ้มพรม หก ดี มาให้นะครับ เพื่อความสะอาดสะอ้านนะครับ เวลาที่เราเก็บของหรือเดินทางไกลเอาของไปเยอะเนี่ย มันจะได้ไม่เปื้อนไม่เลอะ เรียกได้ว่าคันนี้ เจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาดีมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายนอกภายในนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของเลขไมล์นะครับ และเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกัน อ่ะสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเลย คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ ก็ผ่านไป หก ปีแล้ว หก ปีเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณหมื่นกว่าโลไม่ถึง สองหมื่น โลด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้น เรียกได้ว่าไม่ได้ใช้งานเยอะเลย ใช้งานน้อยด้วยซ้ำนะ ในส่วนของตัวนี้ก็ four wheel drive นะครับ ใช้งาน เป็น Shift on the fly ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ four wheel drive เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องมีแบบเป็นเกียร์อีกอันนึงเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับ จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ แล้วก็หลายๆคนอาจจะถามมาว่า เฮ้ย รถแต่งมาขนาดนี้ ใส่กันชน ใส่ไซส์เรียว ใส่นู่นใส่นี่ น้ำ น้ำหนักที่มันเพิ่มมาเนี่ย มันจะทำให้รถอืดไหม ยกสองนิ้วเนี่ย รถมันจะโค้งไหม คือตัวนี้เซ็ตมาทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เนี่ย จูนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จูนเพื่อให้รถเนี่ย แรงพอที่จะ แบกน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาหลายร้อยโลนะครับ กันชนหน้าก็ ห้าสิบ โลแล้ว ใส่วินใส่อะไรเข้าไปอีกนะ ก็ อย่างแรกคือรถหนักขึ้น อย่างที่สองคือมันสูงขึ้น แต่งตกแต่งอะไรมา เพราะฉะนั้นตัวนี้จูนมาแล้วบอกเลยว่าแรงมากนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ หัวใจหลักของรถยนต์มือสองนะครับ และ อีกอันนึงนะ นี่อันนี้เพิ่งติดมาเลยนะ อันนี้ไม่ใช่ Iron Man นะครับ แต่เป็นของ ที เจ เอ็ม Snorkel นะครับ ตัวนี้ประมาณ หมื่นสองพัน โอเค รวมๆแล้วก็มูลค่าเกือบประมาณ สามแสน นะครับ ของแต่ง
ว้าว
อ่า มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ รุ่นท็อปสุดตัวนี้ สองจุดแปด four wheel drive นะครับ เครื่องยนต์ที่ให้มาก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สี่ สูบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ เป็นบล็อกเครื่อง หนึ่ง จี ดี ตัวนี้ปี สิบเจ็ด แท้เลยนะครับ สองพันสิบเจ็ด นะ เพราะฉะนั้นอ่ะมาดูในส่วนของความเดิมนะครับแรงเนี่ยแรงแน่นอนเพราะจูนอะไรมาเข้ากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยน็อตนะครับคานหน้าเนี่ยไม่เคยมีรอยขันเลย สวยๆเดิมๆนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาก็คือสวยเดิมหมด รับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และรถคันนี้บอกเลยว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปคือ นานๆทีนะถึงจะมีรถที่แบบแต่งออฟโรดแบบนี้มาขายเพราะว่าปกติแล้วคนที่แต่งรถขนาดนี้เขาไม่ขายนะเขาเก็บไว้ใช้เขาเอาไว้ใช้เองอะไรอย่างเงี้ยแต่คันนี้เนี่ยคือเป็นรถของพี่ชายที่รู้จักกันนะครับพอดีเขาเปลี่ยนเป็นคันใหม่คันนี้ก็เลยเอออยากปล่อยออกก็เลยเอามาฝากน้องขายนะวันนี้ก็เอามารีวิวให้ชมนะครับสำหรับ สองจุดแปด โฟร์ วิน ปี สิบเจ็ด นะถ้าเป็นรถทั่วไปเดิมๆแบบไม่แต่งนะครับแบบเดิมๆเลยเนี่ยรุ่นนี้จะขายกันอยู่ประมาณล้านห้าหมื่นถึงล้านเอ็ดนะครับวันนี้ รวมของแต่งมูลค่ารวมกว่า สามแสน บาทนะเกือบ สามแสน บาทวันนี้ผมให้ราคานี้เลย หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรวมของแต่งทั้งหมดนี้เลยนะใครที่เป็นสายออฟโรดสายแคมปิ้งเนี่ยสายเที่ยวป่าเนี่ย คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวรถนะที่เป็น Fortuner เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วและเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยในเรื่องความทนเนี่ยทนนะไม่จุกจิกใช้งานเนี่ยดูแลรักษาง่ายเพราะฉะนั้นใครที่สนใจ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้ ใครที่สนใจสามารถติดต่อมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 นะครับ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ LINE ID Mindboy ศูนย์ ห้า สาม แปะไว้ด้านล่างนี้แล้วนะครับสามารถโทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้รายละเอียดตรงไหนต้องการข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับที่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ